น้องๆทุกๆท่านค่ะที่ได้รางวัลในสาขาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาในเรื่องของทั้งศิลปะนะคะทั้งเรื่องของ วิชาความรู้ต่างๆนะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะได้มีความภูมิใจในตัวเองนะคะการโตขึ้นไปเนี่ยมีหลายคนถามว่าเราเป็นเด็กแบบนี้เนี่ยโตขึ้นไปเราจะทำประโยชน์อะไรให้ประเทศชาติได้บ้างนะคะหรือเราจะเป็นประโยชน์อย่างไรได้บ้างวันนี้เราเป็นเยาวชนตัวเล็กๆวิ่งไปมามีความสุขเรียนหนังสือมีเพื่อนนะคะ จริงแล้วเด็กๆทุกคนนะคะเป็นพลังที่สำคัญของประเทศชาติวันนี้ถ้าเรารวมกลุ่มกันคิดในเรื่องที่ดี ทำในเรื่องที่ดีอันนี้เป็นกำลังสำคัญสำหรับประเทศชาติแน่นอนนะคะก็อยากจะให้น้องๆทุกๆท่านเนี่ยทราบไว้ว่าตัวเองมีคุณค่ากับประเทศชาติโตขึ้นไปค่ะเราก็จะเจอสิ่งที่เราไม่คาดคิดสิ่งที่เราไม่ได้ plan ไว้นะคะสิ่งที่เรา plan ไว้แล้วมันเกิดขึ้นตาม plan แน่นอนว่าเราคงจัดการมันได้ดีอย่างแน่นอนนะคะแต่แน่นอนว่าหลายๆอย่างเราก็ไม่ได้ plan แล้วมันก็จะเกิดขึ้นก็ขอให้น้องทุกคนค่ะมีความยืดหยุ่นในตัวเองพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมออย่างโลกเราก็เห็นอยู่แล้วค่ะว่าโลกก็ยังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน สำหรับตัวดิฉันเองนะคะที่วันนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะก็ผ่านความเป็นเยาวชนมาสักพักนึงแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเรา รู้คุณค่าของตัวเราเองอยู่เสมอนะคะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่มีคุณค่าไม่ต้องจำเป็นต้องเรียนเก่งที่สุดสวยที่สุดรวยที่สุดอะไรที่สุดไม่จำเป็นแต่เราต้องคอยที่จะรู้ค่าของตัวเองไว้แล้วก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองบ้างที่วันนี้เราทำสิ่งนี้เพื่อใครเพื่อตัวเองทำดีที่สุดทำเพื่อใครบ้างทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อเพื่อนเรามีค่าในตัวเองทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเรามีคุณค่าเนี่ยเราจะโตขึ้นไปด้วยใจที่แข็งแรงนะคะแล้วก็จะไม่มีใครที่จะเข้ามา เปลี่ยนความคิดตรงนี้เราได้ทำให้เราต้องรู้สึกด้อยค่าหรือไม่มีค่าเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีดีอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งสำคัญก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะมีต้นทุนตรงนี้ไว้ว่าอย่างน้อยของเราเนี่ยบ้านเราครอบครัวเรารักเราเรามีเพื่อนที่รักเราหวังดีกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำรงชีวิตต่อไปนะคะให้เข้มแข็งที่พี่พูดเรื่องนี้เนี่ยพี่ซะเลยนะคะที่ดิฉันพูดเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกสังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งจิตใจที่มีสตินะคะเรื่องนี้คือสำคัญคำว่าสติน้องฟังวันนี้อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหอะไรกันเนี่ยธรรมะหรือเปล่าแต่สติเนี่ยค่ะเป็นกฎในการดำเนินชีวิตอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า วันนี้ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปยังไง ถ้าเรามีสติรู้ เราก็จะเข้าใจปัญหานั้น แล้วก็รับมือกับมันได้ดี อันนี้ก็ขอฝากข้อคิดไว้สั้นๆให้น้องทุกๆท่านนะคะ เติบโตขึ้นไปอย่างมีสติ อย่างรู้คุณค่าของตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไป วันนี้ดิฉันมั่นใจว่าน้องๆเนี่ยเป็นความภูมิใจให้กับครอบครัวอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้นำความภูมิใจเนี้ยต่อยอดขึ้นไปอีกในชีวิตนะคะ ก็จะได้มีความภูมิใจในชีวิตอีกมากมาย และแน่นอนค่ะว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนเยาวชนทุกๆคนนะคะ ในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของการประกอบอาชีพ หรือว่าหางานทำใหม่ๆ อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลเราพยายามสนับสนุนอย่างรอบด้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปีใหม่นี้ค่ะ ก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จทุกๆคนนะคะ อะไรที่ตั้งใจไว้ก็ขอให้ทำสำเร็จ แล้วก็ขอให้มีความภูมิใจในตัวเองแบบนี้ทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ